สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่นัทปิ่นโตอีกแล้วในเกม Scrutinized ครับ นี่คือคลิปที่ 4 นะจ๊ะ เราเนี่ยไกลสุดที่เคยทำได้คือไปถึงคืนที่ 3 ในคืนนั้นเองที่เราพลาดไปเนี่ย เพราะว่าเราถูกงัดบ้านโดยที่ไม่รู้ตัวครับ วันนี้เนี่ยก็จะพยายามอีกครั้งหนึ่งคือก็จะไม่รับปากเหมือนเดิม พูดมาตลอดว่าไม่เคยรับปากเลยว่าจะเล่นได้จบ เพราะมันยากมาก ยิ่งเฉพาะการเล่นที่พี่เล่นเนี่ย10 คืนเนี่ยมันยากจริง10 คืนนี่คือยากจริง แต่ว่าคนดูหลายคนบอกว่าพี่นัทเล่น 5 คืนก็พอนะครับ 5 คืนแบบ no permadeath อะ no permadeath ก็คือไม่มีการตายแบบถาวร ตายแล้วฟื้นได้ในคืนที่ 3 คืนที่ 4 อะไรเงี้ย อาจจะดีก็ได้นะ อย่างเงี้ยอาจจะเล่นจบ แต่ถ้าอันนั้นคือ casual ไงสำหรับคนที่ต้องการประสบการณ์แบบธรรมดา แล้วเราเล่น normal เนี่ย คนที่ต้องการความท้าทาย ก็เลยอยากจะขอความเห็นน้องๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่ด้วยใน Facebook ว่าพี่ควรจะเล่นแบบที่มัน save ได้ดีไหม แบบไม่ตายถาวรดีไหม อย่างน้อยก็ได้ฟื้นขึ้นมาในคืนที่ 3 คืนที่ 4 อะไรเงี้ย หรือจะเล่นแบบเดิมก็คือตายแล้วตายเลย 10 คืนรวด ว่าไงครับ อันนี้ถามคนในไลฟ์ตอบได้เลยกำลังรอคำตอบอยู่ นี่มันมีอีกแบบหนึ่งก็คือ Detective Detective เนี่ยจะไม่มีไอ้2ตัวนี้มากวนที่บ้าน สืบอย่างเดียวสำหรับคนที่ต้องการเล่นแบบสืบอย่างเดียว ไม่มีภัยพันตรายแค่ต้องการไขคดีเนี่ย Detective ก็มีคนบอกแบบเดิมครับ 10 คืนไปเลย save ได้ดีกว่าไม่งั้นไม่จบหรอกครับ ก็จริงพี่ว่าถ้าพี่เล่น 10 คืนยังไงก็ไม่จบ อยากเห็นตอนจบก็คงต้องเล่นแบบแรกนะครับ คือมันยังมาเหมือนเดิมแหละ แต่มันน่าจะ save ได้อะวันนี้จะเล่นแบบ casual ดูนะครับ ไม่ได้แบบว่ากลัวท้าทายหรืออะไรหรอก กลัวเล่นไม่จบแล้วไม่รู้เรื่องสักที มา เรามาลองเล่นเนื้อเรื่องกันก่อน อี10 คืนอ่ะ ใครอยาก challenge challenge ไป อยากเก็บไปฝันก็เก็บไป กูไม่อยากฝันเยอะ วันนี้จะเล่น casual ครับ 5 คืน แต่คือ casual ก็คือน้ำหนักเท่าเดิม ไม่ได้ง่ายขึ้นในแง่ของการเล่น ความ challenge หรือแบบ threat ที่เราเจอก็ยังมาเหมือนเดิม คือพี่หมอกับหัวโล้นมาเหมือนเดิม แต่อย่างน้อยถ้าเราเสียชีวิตเนี่ย เราจะยังกลับมาได้ในจุดที่ไกลที่สุดที่เราเคยทำ คืนที่ 1 ครับ ล็อกประตูห้องนอนซะ เปิดประตูห้องเราเตอร์ไว้ซะ นี่ห้องน้ำนี่หว่า กูจำห้องผิดแล้วเนี่ย หน้าต่างบานนี้เปิดโล่งมาก เริ่มครับ ล็อก ไม่มีสวิตช์ไฟเหรอห้องเนี้ย โอเค อะ ห้องน้ำไม่ต้องดูหรอกเพราะว่ามันไม่มีอะไร ห้องแผงไฟเบเกอร์ เปิดทิ้งไว้ โอเค ตั้งสติให้ดีนะทุกคน เราจะจัดหนักกันมาวันนี้ ปิดหน้าต่างครับ คือบ้านมึงนอกจากบ้านมึงจะใหญ่แล้ว หน้าต่างเสือกเยอะอีก โอเค ประตูหน้าเหรอ ครั้งที่แล้วมีคนบอกประตูหน้าหรือเปล่าพี่นัทมันเข้ามาประตูหน้าหรือเปล่า ประตูหน้ามันเปิดไม่ได้อยู่แล้วนะ ล็อก แม่งโคตรโล่ง เสียวสันหลังเลยเห็นหน้าต่างเปิดได้เนี่ยมาเริ่มครับ เดี๋ยวนะมีคนบอกว่าอีกห้องนึงยังไม่ปิดเลยนะครับพี่ปิดหมดแล้ว ห้องนี้มันคือห้องน้ำไง ไม่จริงอ่ะพี่ล็อกทุกห้องแล้วก็อย่ามาหลอกพี่ ล็อกหมดแล้วอย่ามาพาเราระแวงดีกว่านะ อย่าช้ายิ่งช้ายิ่งยาก เปิดไฟล์ขึ้นมา report ใบแรกแคสซันดรา ลอดิเกรส save ไว้ แล้วก็ดูกล้องก่อนสิ่งแรกที่ต้องดูก็คือกล้อง พยันตรายในรูปแบบของคุณหมอน่ากลัวชิบหาย บัตรประชาชนมา แคสซันดราโรดิเกรสเขามักจะเดินอยู่บนถนนเสมอซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรหรอกแต่ว่าเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อนฉันเห็นบางอย่างแปลกไปเกี่ยวกับเธอตอนแรกเธอใช้เงินไปมานะครับปาร์ตี้บ้างซื้อรถใหม่บ้างบางทีก็จ้างคนสวนคนใหม่ด้วยแล้วอยู่ดีๆเมื่อสัปดาห์ก่อนทุกอย่างก็หยุดลงไปแฟนของเธอก็หายไปด้วยแล้วเมื่อวานนี้มันก็ถึงจุดไคลแม็กซ์พอฉันเห็นคนแปลกหน้ามายืนอยู่ตรงหน้าประตูเธอตอนแรกฉันคิดว่านั่นคือแฟนของเธอที่หายตัวไปแต่ว่าหรือว่าเธอจะเล่นยากันนะแปลกๆครับเรามา search social network กันก่อน ไม่เจอ social network ของคาซันดราด้วยคาซันดราพิมพ์ถูกแล้วโรดิเกรส ก็ถูกแล้ว RODRI G ไม่ใช่ Q เอาใหม่ search แล้วครับ อายุ 20-30 เดี๋ยวเราดู social network เธอว่าเธอโพสต์อะไรไปบ้างนะครับระหว่างนี้ก็รีบขยับ ตัวเองซะผมน้ำตาลตาน้ำตาล search คาซันดราโรดิเกรสคาซันดราโรดิเกรส นี่เจอแล้ว ดูกล้องอีกสักรอบ โอเคฉันได้เดินทางไปเที่ยวขอบคุณผู้จัดการของฉันแฮร์รี่ด้วยนะคุณเป็นคนดีที่สุดเลยความสำเร็จไม่ใช่ของขวัญแต่มันคือกระบวนการเป็นโมเดลลิ่งครับผู้หญิงคนนี้ดูจาก social network ไม่ได้มีอะไรนะถ้างั้นอาจจะต้องดูมือถือครับบันทึกแชทต่างๆ search ซิมเอาไป crack ถ้าเป็นนางแบบก็ไม่น่าจะมี ประวัติอาชญากรรมไหมคือด้วยความอู้ฟู่อะของเงินเดือนหรืออะไรเงี้ยก็น่าจะซื้อรถปาร์ตี้อะไรได้ไม่แปลกนะวิธีการลดน้ำหนักนี่คือสิ่งที่เธอค้นนะครับเสื้อผ้าซัมเมอร์นี้รูปภาพมือถือก็ไม่มีอะไรแชทคุยกับแฮร์รี่แฮร์รี่คือผู้จัดการเนาะว่าไงเจ้าสาวน้อยหวังว่าเธอจะกลับบ้านนะไม่ต้องห่วงตื่นเต้นมีการพูดถึงแฟนเก่าแต่ก็ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยมิสเตอร์เคนเนดีคุณเคนเนดีคะขอเลื่อนนัดเป็นสัปดาห์หน้าแล้วกันได้เลยเรานัดกันบ่าย 3 โมงวันพฤหัสแล้วกันนะคุณหมอเหรอทำร้ายร่างกายกันด้วยครับเลิกโกหกซะอีโง่อ๋อมันมีการ ทะเลาะกันว่ะ เหมือนแบบประกวดนางงามหรือนางแบบอะไรแล้วก็ไปทะเลาะกันไปทำร้ายร่างกายกันถ้างั้นเราใส่แชท2อันนี้เข้าไปได้ไหมอันเดียวมีหลักฐานอันเดียวส่งเลยครับ แนบแล้วส่ง ดูกล้องกันหน่อย ดูกล้องแล้วดูบ้านด้วย นี่กูส่งผิดเหรอเดินเช็คบ้านรอบที่1ก็เป็นแค่ข่าวทำลายร่างกายแต่ก็ยอมความกันเอากูก็ไม่น่าส่งสิถ้างั้นแปลว่าผมส่งผิดจริงๆด้วย เช็คบ้านรอบแรกครับ ดูว่ามีไฟปิดไฟดับอะไรหรือเปล่า ล็อกอยู่ อุยา ยังล็อกอยู่เชี่ย เห็นไฟดับกูก็ขนลุกแล้วมาเริ่มกันต่อ round 2หมออย่านะ มันไม่ใช่คดีความอะไรอะดิใช่ไหมล่ะ ผู้ต้องสงสัยไม่รู้ครับเพศชายสูงประมาณ6ฟุตเรา mark ไว้ 5.6 เลยแล้วกันถึง 6.6 แล้วก็ตาสีน้ำตาล ผมสีน้ำตาลตาสีเฮเซลอายุประมาณ 30-35 เราจะเจอใครที่หน้าตาแบบนี้ไหมน้ำหนักประมาณ170กว้างๆไว้ 150-175 search ก่อนครับมีคนเดียวครับคนนี้ น่าจะไม่พลาดแอนโทนี เฮเนแมน เฮเนมัน search กูพิมพ์ผิดเหรอแอนโทนี Heinemann อู้ มีเสียงรถว่ะมีเสียงรถว่ะ ดีๆนะ ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งไฟก็ยังติดอยู่ทุกห้องอ่ะ มันเป็นแค่เสียงรถกับเสียงนกกระปูดเริ่ม ในเมื่อเขาไม่มีโซเชียลมีเดียผมก็ต้อง มีเสียงรถอีกอะ เชี่ย พากูระแวงตลอด เสียงอะไรวะ ได้ยินเสียงปะเสียงอะไรวะ เสียงคอมเหรอ ต้องแฮ็กมือถือครับ แคร็กเข้าไปแอนโทนีอ่ะเรามาอ่านก่อนเขาทำอะไรครับเนี่ย Walking home from work I saw a man come out from alleyway ฉันเห็นตอนที่เดินกลับบ้านฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินออกมาจากหลังร้านเชือดเนื้อร้านขายเนื้อนะครับเขามาคนเดียวแถมมีคราบอะไรดำๆติดที่เสื้อด้วยเห็นเขาคุยโทรศัพท์ใครสักคนหนึ่งอยู่แต่มันเงียบมากตอนนั้นตอนที่เขาพูดเขาจับจ้องฉันด้วยฉันก็เลยรีบเดินหนีออกมาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรหรือเปล่านี่ไง Cindy opening hour is an hydrogen peroxide safe for cotton clothes สิ่งที่เขา search เนี่ย ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่มีไฮโดรเจนเพอรอกไซด์ใช้ได้ดีกับเสื้อผ้า cotton หรือเปล่า มีรูปปืนว่ะ มีรูปปืนเปื้อนเลือดว่ะ ต้องจัดแล้วล่ะเชี่ยต้องจัดกล้องวงจรปิดแล้วล่ะ ปืนเปื้อนเลือดว่ะ แล้วก็รูปเงิน Bread Butter Mix Egg อันนี้คือสิ่งที่ต้องซื้อ แต่รูปภาพนี้ครับน่าสนใจมากหลักฐานชิ้นที่1 Text Conversation Client หมายเลข 23x เนี่ยมีการว่าจ้างด้วยเหอะมีการจ้างครับจ้างงานครับจ้างงานฆ่าครับอยากให้ถูกกักขังไว้หรือว่าให้มันตายไปเลยแต่มีรูปปืนด้วยหลักฐานไหนจะแน่นหนากว่าวะแฟกอะไรเฮียมา ถูกเว้ยรอบนี้ส่งถูกว่ะ งานที่3ก่อนจะไปงานที่3ตรวจบ้านอีกรอบ ลุกไปดูบ้านหน่อย หน้าต่าง อยู่ดีนะ ไฟยังติดนะ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องดับไฟบ้านกูก็ได้นะ ล็อกแล้วครับโอเค ไอ้เหี้ยหมอ ไอ้เหี้ยหมอ หมอแม่งเข้ามาถึงในบ้านเลย เพิ่งคืนแรกเอง โอ้ย แม่งเข้ามาแล้วอะ หน้าต่างก็ล็อกนะเว้ย กูโอ้โห คือถ้าแม่งเห็นในกล้องไม่เท่าไหร่อะแม่งเข้ามาในบ้านนี่แม่ง ระแวงไปหมดอะคราวเนี้ย โคตรเร็วเลยคืนแรกเองนะ ครั้งที่แล้วเรารอดจากการที่เรารอในเนี้ยประมาณ2นาที3นาทีได้แต่ครั้งนี้ไม่รู้จะรอดไหมอะรอก่อนนะรอก่อนนะอดทนนะทุกคน กูรีเน็ตรอได้ไหม รีเราเตอร์รอบหนึ่ง โอเค เน็ตแดงพอดีกูรีเราเตอร์ไปเลยแล้วกัน จังหวะนี้ครับ ตอนนี้น่าจะผ่านไปประมาณนาทีกว่าๆแล้วไอ้เหี้ยกูก็หาไฟล์ไป2ไฟล์อันนี้เพิ่งคืนแรกเองนะ อย่าไปกลัวครับโอ้ไม่ได้กลัวครับแค่ยังไม่อยากตายเร็วครับอยู่ให้มันแน่ใจว่ามันไปก่อนฮะขออีกครึ่งนาที30วิเดี๋ยวออก อดทนนะกูเนี่ยอดทน ไปละต้องไปละ นานกว่านี้เดี๋ยวแม่งบ้านโดนงัดอีก กูก็ล็อกไว้หมดแล้วนี่นะ พี่โลน มึงเข้ามาทางไหนวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยหมอ มึงเข้ามาทางไหนวะ เนี่ยก็ยังล็อกหมดเนี่ย ไอ้สัสหมออย่านะ ห้องเนี้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ชอบอยู่ห้องเนี้ย ใจบอดีเลยเจ้าค่ะนั่งคอมปุ๊บกูจะโดนปักคอเลยไหมเนี่ย1 2 3ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หาไปก็ไม่เจอหรอกมันอยู่ในบ้านแล้วคนต่อมาล็อบบี้ ไอ้เหี้ยไม่มีสมาธิ สุดๆไม่มีสมาธิสุดๆบอกให้ พอเราเห็นคนอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้ครับนี่ไงอายุ36เราดูโซเชียลแล้วอายุเขา36 35ถึง40น้ำหนักไม่รู้ น้ำหนัก181สูง6ฟุต ล็อบบี้ลินดอน มีรายงานเข้ามาว่าเห็นผู้ชาย 3-4 คนแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งเขาแต่งงานนี่ไงชีเซตเยสหลักฐานแม่งก็พออยู่แล้วป่ะมึงผิดแล้วอันนี้มึงผิดเรื่องแล้ว ทำลายทิ้งเลย โอเคอ่ะ กูเก่งเนาะผู้ชาย 3-4 คนบุกเข้าอพาร์ตเมนต์ผู้หญิงไอ้ห่าเขาไปขอแต่งงานกันไง ดูก็รู้แหละแต่กูเนี่ยกลัวหมอ จากใจจริง ทำไมไม่หมดคืนนี้สักทีวะ ยังอยู่จริงด้วยอ่ะ อยู่มาตลอดเลยอ่ะ เขาอยู่ที่นั่นมาตลอดเมื่อกี้แปลว่ามันก็ฆ่าเราได้นะแต่มันเลี้ยงเราไว้อยู่อ่ะโคตรแย่เลยว่ะ ทำไงวะเนี่ยอยู่แบบไม่ไปด้วยอ่ะ ต้องทำยังไงวะ นี่คืนแรกไม่ใช่เหรอนี่ casual ปะเนี่ยมึงดุกว่า normal อีกนะเนี่ยรอหมดเวลาไหมพี่ ทำไมมันไม่หมดสักทีเนี่ยพี่ยังงงอยู่เนี่ยปกติด่านแรกมันไม่นานขนาดนี้นะเว้ย ยังไงก็ต้องออกไปครับแต่ว่า เฮ้ย กูโดนฉีดแน่รอบนี้ ให้กูเข้าก่อนไอ้เหี้ย หน้าต่างอะล็อกอยู่ทุกบานครับ โอ้ยพี่หมอ กลัวแล้วค่ะ กลัวพี่หมอแล้วค่ะ โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูออกก่อน มึงทำให้กูมองหมอเปลี่ยนไปตลอดกาล ไม่ดีเลย ล็อกหมด อย่าพุ่งออกมานะ ล็อกทุกบานนั่นแหละ กูต้องทำอีกอันนี้เนี่ย คือกูต้องทำอีกอันหนึ่งเหรอหรือยังไง มา ตายก็ตายวะ กูอยากเห็นมึงอยู่ข้างนอกมากกว่าหมอจริงๆ กูไม่ happy เลย แคลร์ โอ้ยเฮียตกใจโอ้ยเคผ่านแล้วด่านที่หนึ่ง โอ้ชิต คืนที่สองครับ ล็อกก่อน ระแวงมาก เปิดทำไมล่ะครับ เฮ้ย โอ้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 ยโอ้ยคืนที่หนึ่งจบไปแล้ว ใครสอนให้มึงเปิดหน้าต่างอย่างนี้ อยู่บ้านคนเดียวใครสอนให้เปิดหน้าต่างอย่างนี้ ล็อกอยู่รีบเริ่มงานกันเถอะพวกเราก่อนที่จะมีแขกมาอีกประตูบ้านยังไงมันก็ล็อกไม่ได้ครับเข้าใจไหม คืนที่สอง คือยุงดังไอคนนี้กูเคยหานี่อีขยุงดังเนี่ย มีเสียงรถ มอไซค์ อย่านะเซนขยุง แดงคุณขยุงแดง ไม่มีประวัติในโลกโซเชียลกูเคาะมือถือก่อนเลยถ้างั้น อายุ 20-25 ทะเบียนราษฎร์อยู่ไหนวะ เจอแล้วครับ อายุ 20-25 เพศหญิง สีน้ำตาล ตาสีน้ำตาลดูกล้อง ส่วนสูงไม่รู้ แต่เรารู้ชื่อแล้วว่าไม่ใช่ปัญหาหรอกนี่ไงขยุงแดง เรื่องก็คือว่าฉันได้ยินเสียงรบกวนจากบ้านมิสเตอร์แดงหลายครั้งตั้งแต่เธอเข้าไปย้ายอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นี้ชอบเปิดเพลงดังๆตอนกลางคืนคุยกับใครก็ไม่รู้ถึงตีสี่แถมฉันรายงานไปก็ไม่มีใครไปว่าอะไรเธอด้วยล่าสุดมีคนชื่อจาเรตมาหาเธอซึ่งหน้าตาแบบดูทรงแล้วไม่ใช่คนปกติอ่ะเป็นห่วงครับ ไหนอ่ะมีแต่รูปคอม หูกระต่ายของกิน เสื้อผ้า Search history best restaurant near here should I start on admiring account มีแต่ดูเรื่องหนังเรื่องเกม ไม่เห็น มีสาระสำคัญอะไรเลยในเรื่องของการ search ข้อมูลนะครับ แต่ว่า เราต้องดูแชทแล้วล่ะ คือเธอเป็นสตรีมเมอร์เว้ย เธอเป็นสตรีมเมอร์ครับ มีเสียงรถ เฮียออกไปดูบ้านหน่อยนี่เสียงเฮียวะเนี่ย เธอเป็นสตรีมเมอร์สาวเธอก็เลย search เรื่องเกมเพื่อ หาข้อมูลเกมแล้วก็มีการแชทกับคนดู แชทกับคนดูว่าคืนนี้จะเล่นเกมอะไรจะ stream กี่โมงคืนนี้จะส่ง donate ให้นะอะไรเงี้ยอันนี้คือ conversation ที่คุยกันครับก็ยังไม่เห็นอะไรแปลกก็เธอเป็นสตรีมเมอร์เธอก็เลยนอนดึกคุยยาวถึงตีสี่ เสียงกรี๊ดอะไรเงี้ยเหมือนผมเนี่ยผมก็กรี๊ดอยู่เหมือนกันเนี่ยเพราะฉะนั้นหลักฐานก็คือว่าเธอเป็นสตรีมเมอร์หลักฐานเดียวก็คือนี่เป็น false ส่งไปสักแชทหนึ่งแล้วกันอะ แนบไปแล้วก็ resolve ไปว่านี่คือ false report ถูกต้องเก่งมากคุณนัทชี้ต่อไปเพศชายส่วนสูงประมาณ6ฟุตเราครอบไปก่อนน้ำตาลน้ำหนักประมาณ 125-150 search อายุประมาณ 30-40 มีคนเดียวครับลาลี่แจ็ครูปพรรณสันผานใช้ได้ อ่ะฮะทำไมอ่ะลาลี่แจ็คสัน ลาลี่แจ็คสัน search เลย พอดีฉันไปรับเมียฉันที่โรงเรียนพิลาทิสพอฉันออกมาจากมุมห้องฉันเห็นผู้ชายผิวขาวกับรถตู้คันหนึ่งซึ่ง แปลกมากเหมือนมีคนจ้องมองจากรถคันนั้นออกมาฉันก็เลยรีบพาเธอเมียของฉันเดินตรงไปที่รถตู้คันนั้นเพราะมีสายตาแปลกๆมาจากรถตู้คันนั้นครับเราก็เลยพาเมียเดินเข้าไปฉันเห็นคนคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นพวกเขาก็เลยรีบเลี้ยวออกไปก่อนโดยที่ไม่ทันเห็นทะเบียนมันมีอะไรแปลกๆกับรถคันนั้นแน่ๆใช่แปลกมากเพราะฉะนั้นเราต้อง search แล้วล่ะครับว่าไอ้นี่มันมีพฤติกรรมลักพาตัวอะไรในรถตู้คันนี้หรือเปล่า search ชื่อลาลี่แจ็คสัน เอามือถือมันมา crack ดูเดี๋ยวต้องดูประวัติอาชญากรรมด้วย สัตว์ เน็ตหลุดไอ้เหี้ย เน็ตมึงมาหลุดเลยตอนนี้เนี่ย หน้าต่างทุกบาน หน้าต่างทุกบาน ยังอยู่ดี หมออย่าเพิ่งมานะไอ้สัตว์ รีเราเตอร์แป๊บกูกำลังแฮ็กเข้าได้เข้าเข็มมึงตัดเน็ตกูหมอแม่งชอบตัดเน็ตก่อนด้วยตัดเสร็จแล้วแม่งก็เข้ามาแล้ว ล็อกอยู่ มาไหม ยังหรอกนา เบาได้เบาอ่ะหมอ ตอนนี้นะครับ กำลังเข้าได้เข้าเข็มสุดๆ สำรวจบ้านก่อน สำรวจกล้องด้วย นกกระตั้วมาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเห็นมึงนะ ไอ้สัส ไอ้เชี่ยไฟดับ โคตรแม่งเอ้ยดับ มาแล้ว
Well, this is awkward.
กูโดนแล้วไอ้สัส
Don't worry, the pain will go away soon.
โอ้ยเอ้ย แม่งก็ต้องกระพริบไฟใส่ไงแต่คือกระพริบแล้วเยอะไฟดับครับไอ้ห่าแต่ไม่เป็นไรครับเพราะเรามี save อย่างน้อยผมจะค่อยๆกระดึบตัวเองไปจนถึงจุดจบของเกมนี้ให้ได้เอาละครับก็เดี๋ยวเบรกคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนยังไงคราวหน้าจะมาเล่นต่ออย่างแน่นอนเพื่อให้เกมไปถึงจุดจบให้ได้ครับเราลดมาเหลือ5คืนแบบที่สามารถ save ได้เพราะฉะนั้นมันต้องจบสักวันหนึ่งแหละแต่ไม่ใช่วันนี้เจอกันใหม่คราวหน้ากับเกม Scrutinized ครับถ้าชื่นชอบยังไงกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ